คนกัมพูชาจะแบนสินค้าไทยกันอีกแล้วเหรอ มันเหมือนเป็นบทเรียนที่สอนไม่จำกันสักที เรื่องนี้นะครับมาจากความเห็นของชาวกัมพูชารู้สึกว่าคนนี้จะเหนื่อยกับเรื่องนี้เหลือเกิน โดยก็บอกว่าทันทีที่ปลายนิ้วของเราไถฟีดโซเชียลมีเดียไปเจอเรื่องที่มีปัญหากับเพื่อนบ้านทางฝั่งไทยเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เรื่องเล็กๆน้อยๆตั้งแต่การเคลมชุดพื้นเมือง จนถึงเรื่องใหญ่โตระดับทั้งประเทศอะไรแบบเนี้ย คำพูดที่ทรงพลังที่สุดที่มันจะเกิดขึ้นในมุมของคนตัวเล็กๆ ก็มักจะบอกว่าอ้าวแบนสินค้าไทย แบนสินค้าไทยสิ มันเหมือนเป็นสิ่งที่กึกก้องในโลกออนไลน์ เป็นคำประกาศกร้าวว่าจะไม่ซื้อ ฉันไม่ซื้อแน่นอน ฉันไม่ใช้ไม่กินของไทยอีกต่อไป แต่เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงปี สองพัน ต้นๆ อันนี้ก็กล่าวถึงเหตุการณ์หนึ่งนะครับ ก็คงไม่ต้องไปลงรายละเอียดนะท่านผู้ชมน่าจะพอนึกออก ถ้านึกไม่ออกก็ค้นหาเพิ่มเติมเอานะฮะ คือเขาบอกว่าในช่วงเวลานั้นน่ะ มีคนมากมายก็มีความแบบว่า โมโหอยู่ไม่น้อย คือก็เอาทุกอย่างของไทยออกไปให้หมดเลย ออกไปจากบ้านเกิดของเรา แต่แล้วเกิดอะไรขึ้น เวลาผ่านไปหลังจากนั้นไม่นาน ใช้คำว่าไม่นานเลย บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปของไทยโผล่มาอีกครั้งกลับมาวางเต็มแผงในตลาดเหมือนเดิมเลย เครื่องดื่มชูกำลัง คือจากแต่ก่อนที่คนกำลังจะเลิกอยู่แล้ว กลายเป็นว่าสุดท้ายก็ถูกซดโดยกรรมกรสร้างตึกเหมือนเดิมเป๊ะ ไหนจะละครไทย ละครไทยค่อยๆ แอบกลับมาฉายตามช่องเคเบิลท้องถิ่น พ่อแม่พี่น้องป้าน้าอาติดกันงอมแงมเหมือนเดิม หรือจะย้อนกลับไปไม่นานมากนัก อันนี้คือช่วง สิบ ปีที่ผ่านมานะครับ เขาพูดถึงอีกกรณีหนึ่ง อันนั้นเรียกได้ว่ากระแสชาตินิยมแบบพุ่งเสียดฟ้าเลยทีเดียว คำว่าแบรนด์สินค้าไทยกลายเป็นวาระแห่งชาติอีกครั้ง อันนี้คือช่วง สิบ ปีที่ผ่านมานะ แต่สุดท้ายเป็นยังไง ปูนซีเมนต์ของไทยยังคงเป็นตัวเลือกแรกๆของผู้รับเหมาในการสร้างบ้าน ไหนจะนมเปรี้ยวของไทยก็เป็นของโปรดของคนมากมายเหมือนเดิมอยู่ดี คนนี้นะครับก็เลยเปิดประเด็นในมุมนี้นะครับว่าจนกระทั่งมาถึงยุคนี้แหละก็คือยุคของโซเชียลมีเดีย ยุคของโซเชียลมีเดียก็เกิดขึ้นอีกครั้งด้วยเช่นกัน คือมาแบบจัดหนักจัดเต็มทั้งโพสต์สารพัดอย่างแชร์โพสต์อะไรต่างๆช่วยกัน กลายเป็นว่าผมเห็นในชีวิตจริงนะ เพิ่งจะแชร์โพสต์พูดถึงเรื่องนี้ว่าจะไม่ใช้ไม่แตะต้องอะไรเกี่ยวกับไทยอยู่เลย แต่อีกหนึ่งสัปดาห์ต่อมา ผมเห็นหลายๆคนก็ซื้อของไทยตามปกติมากเลยนะ บางคนโพสต์รูปเครื่องดื่มชนิดหนึ่งไอ้ที่เป็นขวดสีเขียวๆน่ะ ก็คือมีฟองด้วยแบบเนี้ย คือก็โพสต์อย่างสบายใจเฉิมเลยทั้งๆที่อยู่ในสถานการณ์ตอนนี้อยู่ เรื่องนี้นะครับก็เลยทำให้มีการแสดงความเห็นอย่างหลากหลายนะในมุมของเพื่อนบ้านทางฝั่งกัมพูชา ความเห็นอื่นๆนะครับก็บอกว่าโอ้ยคุณก็ลองมองดูไปรอบตัวสิ คือต่อให้สถานการณ์มันเป็นแบบนี้นะ ตื่นเช้ามาก็ยังต้องใช้ยาสีฟันที่ผลิตไทยเหมือนเดิม หรือต่อให้บางคนพยายามไปหาทางเลือกอื่นแล้ว กลายเป็นว่าไอ้อีกยี่ห้อหนึ่งอ่ะที่ดูไม่เหมือนของไทย ก็กลายเป็นของที่อาจจะผลิตในไทยด้วยเช่นกัน คือผลิตในไทยแปะแบรนด์อีกแบรนด์หนึ่งมาแล้วก็มาขาย รวมไปถึงทุกอย่างที่เกี่ยวกับช่วงเวลาในยามเช้าแม้กระทั่งผมไปทำงานนะผมยังต้องเติมน้ำมันปั๊มเดิมอยู่เลย ตกเย็นมาอยากจะสังสรรค์หน่อยก็นึกถึงเครื่องดื่มเดิมๆเหมือนเดิม เราปฏิเสธไม่ได้เลยว่าสิ่งเหล่านี้ไทยนะครองตลาดไปหมดและบางทีถ้าเราจะหาทางเลือกอื่นมันมีต้นทุนที่สูงกว่าอาจจะต้องขับรถไปซื้อไกลหน่อยหรือไม่ก็มีทางเลือกอันน้อยนิดในพื้นที่ใกล้เคียง ขณะเดียวกันนะครับบางคนก็มาตั้งคำถามนะว่าปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ไทยหรอกคือการที่คนยังซื้อไทยเหมือนเดิมซื้อของไทยเหมือนเดิมเนี่ย เป็นเพราะทำไมสินค้ากัมพูชาเองไม่สามารถที่จะไปแข่งขันได้ล่ะระหว่างจังหวะที่ไทยกำลังจะเพลี่ยงพล้ำเนี่ยเอามาแทรกเอามาแทนให้ได้สิมันทำไม่ได้หรืออะไรยังไงประเด็นก็คือมันไม่มีตัวแทนเลย คือแม้ว่าในบางสินค้าอาจจะมีตัวแทนเข้ามาบ้างนะไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งเวียดนามจีนหรือของบ้านเราเองทดแทนได้แต่อยู่ไปอยู่มาผ่านไปนานๆเข้าก็พบว่าอีกหลายๆอย่างมันยังไม่ได้มีของที่อื่นเข้ามาแทนของไทยได้ขนาดนั้น บางก็เข้ามาให้ความเห็นนะครับว่า คือในโลกออนไลน์เนี่ยหลายๆคนไปโฟกัสแค่ตัวสินค้าไทยอย่างเดียว แต่หลายๆคนไม่เคยหันกลับไปพูดถึงพ่อค้าคนกลางซึ่งเป็นชาวเขมรเลย ก็เพราะพ่อค้าคนกลางชาวเขมรเนี่ยแหละที่ขับรถข้ามด่านไปปอยเปตไปที่เมืองไทยบ้างสินค้าไทยทะลักเข้ามาได้อย่างต่อเนื่องแม้สถานการณ์จะขนส่งยากลำบากขึ้นหรือหาได้ยากขึ้นหรือมันมีปัจจัยที่ของขาดตลาดพวกเขาก็ไปหามาขายได้อยู่ดีนะ คือของไทยที่ทะลักเข้ามาขายได้ทำกำไรกับคนชาติเดียวกันอย่างต่อเนื่องเนี่ยมันก็เกิดจากคนกลางคนบ้านเราเองคือเราไปโฟกัสที่ปลายทางอย่างเดียวว่ามันต้องเป็นของไทยคนไทยเกี่ยวข้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสมอไปในความเป็นจริงมันมีในมุมนี้ด้วย เราเคยตั้งคำถามหรือเปล่ากับเจ้าของโปรเจกต์ก่อสร้างใหญ่ๆที่เป็นคนเขมร คือเขาก็ยังเลือกใช้เหล็กใช้ปูนจากทางฝั่งไทยอยู่เลยนะคือก็ขนส่งมาจากทางฝั่งนั้นเพราะว่าต้นทุนถูกกว่าหรือเปล่าเราไม่กล้าที่จะไปพูดถึงหรือว่าตำหนิคนของเราเองด้วยซ้ำ สิ่งเหล่านี้มันก็เลยไปต่อได้ เพราะมันคือการยอมรับความจริงว่าผลประโยชน์นั้นสำคัญกว่าอุดมการณ์ซะอีกอุดมการณ์มันกล่าวถึงกันแค่ในโลกออนไลน์เท่านั้น ขณะที่ความเห็นถัดมานะครับก็บอกว่า มันต้องถามต่อไปนะว่าความรักประเทศของคุณมีราคาเท่าไหร่ สมมติว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยปลากระป๋องแบรนด์กัมพูชาแท้ๆวางขายข้างๆปลากระป๋องแบรนด์ไทยเลย คุณจะกินโดยทันทีไหมล่ะผมคิดว่าแม้แต่ผู้พูดเองเนี่ยก็ไม่ได้ซื้อปลากระป๋องยี่ห้อเขมรโดยทันทีที่เพิ่งมาตั้งมาจากไหนก็ไม่รู้ คือหลายๆคนจะเลือกอันเดิมเป๊ะเลยซึ่งก็คือของไทยวนไปเจอของไทยอันเดิม ของเขมรเราบางทีมาตั้งขายข้างๆนะมันไม่ใช่ว่าจะถูกกว่าได้เพื่ออาจจะแพงกว่าถ้าจะขายคุณภาพเท่ากันก็ดันราคาสูงกว่าไปโดยปริยาย จากต้นทุนการผลิตเราไม่สามารถผลิตวันละเป็นล้านๆกระป๋องได้แบบเขาแน่นอนเราต้องขายได้ในราคาที่มันแพงกว่าถามใจตัวเองจริงๆเถอะ ในวันที่เอาคนทั่วๆไปเลยนะ ในวันที่เงินกระเป๋าแบบมีจำกัดมากๆเขาไม่ยอมจ่ายแพงขึ้นกันอย่างแน่นอนหรือแม้แต่คุณเองก็ด้วยถ้าไม่ได้มีตังค์เหลือๆนะ ป้ายราคามันเป็นสิ่งที่ตะโกนอยู่แล้วว่าอันไหนมันคุ้มค่ามากที่สุด อันไหนที่มันเหมาะสมมากที่สุดกับสิ่งที่พร้อมจะซื้อได้ณเวลานั้น ขณะที่ความเห็นถัดมานะครับก็บอกว่าชาวกัมพูชากำลังชนะการแข่งขันในโลกของจินตนาการแต่ว่าเราจะแพ้ในการแข่งขันจริง คือเหมือนกับว่าในโซเชียลเนี่ยเราอาจจะดูเถียงชนะนะในความคิดเห็นในแอปพลิเคชันอะไรต่างๆเราอาจจะทำแฮชแท็กให้มันติดเทรนด์ได้ แต่ในโลกแห่งความเป็นจริงนะส่วนแบ่งการตลาดของสินค้าของเราในประเทศตัวเองกลับลดน้อยถอยหลังลงไปทุกวี่ทุกวัน การแข่งขันที่แท้จริงมันไม่ได้อยู่หลังจอโทรศัพท์มันอยู่ในห้องแลบวิจัยพัฒนาสินค้าและส่งออกมา อยู่ในโรงงานที่ควบคุมคุณภาพได้ดีแล้วก็ผลิตได้เยอะอยู่ในแผนการตลาดที่ต้องเฉียบคมพอที่จะแข่งกับยักษ์ใหญ่ได้ซึ่งทั้งหมดนี้ไทยทำได้เหนือกว่าหมดเลย มันอาจจะดูเป็นงานที่น่าเบื่อนักนะและก็ต้องใช้เวลามันไม่ได้รวดเร็วทันใจเหมือนพิมพ์เอาชนะกันในโลกออนไลน์ผมกลับคิดว่าคนที่อยู่ในโลกออนไลน์เนี่ยควรจะ วางคีย์บอร์ดลงวางโทรศัพท์ลงก่อนแล้วก็หันไปสนับสนุนสินค้าของคนตัวเล็กๆในบ้านเราก่อนเลยเอาในชุมชนเราก่อนเลยมีอะไรขายบ้างสนับสนุนกันเองก่อนก่อนที่จะมาพูดถึงกันในโลกออนไลน์ต้องทำให้มันได้จริง อย่างไรก็ตามนะครับในเรื่องนี้มีชาวกัมพูชาที่โต้แย้งกันเองด้วยนะอีกมุมหนึ่งก็บอกว่า คือการแข่งขันในยุคปัจจุบันมันไม่ใช่แค่การแข่งขันระหว่างชายแดนอย่างเดียวนะแต่มันคือ เรื่องของข้อมูลข่าวสารด้วยที่คุณกำลังพูดและก็บอกว่ามันไม่ค่อยมีประโยชน์ก็คือในโลกโซเชียลมีเดียในโลกออนไลน์แต่จริงๆมันคือเรื่องของข้อมูลข่าวสารเลย การที่เพื่อนบ้านสามารถทำอะไรต่างๆได้ก็มาจากเรื่องของข้อมูลข่าวสารด้วยเช่นกัน นั่นทำให้โลกภายนอกรับรู้นะว่า เราเป็นยังไงเราพยายามทำอะไรอยู่แม้ว่าในชีวิตจริงคุณพยายามจะตำหนิว่ามันทำไม่ได้จริงคนมากมายทำไม่ได้จริงเลย แต่โอเคแหละแต่โลกภายนอกเขารู้แน่นอนว่า คนกัมพูชาพยายามที่จะไม่เอาสินค้าไทยไม่เปิดรับสินค้าไทยอยู่มันคือการแสดงออกคนภายนอกเขารับรู้อย่างแน่นอนมันดีกว่าการนิ่งเฉยซึ่งนั่นคือการจำนน โดยเรื่องนี้นะครับก็มีคนเข้ามาตอบกลับนะก็บอกว่าผมเกรงว่าโลกภายนอกเขาจะไม่รับรู้นะสิเราอาจจะรับรู้กันเองซะมากกว่าคุณคิดว่าคนที่อยู่ที่สิงคโปร์เข้ามาสนใจไหมว่าคนกัมพูชาจะเลิกใช้สินค้าไทยแล้วนะจ๊ะอะไรแบบเนี้ย คือเขาไม่ได้มาสนใจหรอกในชีวิตประจำวันของคนสิงคโปร์นี่ผมขนาดพูดถึงคนที่อยู่ในภูมิภาคเดียวกันนะแล้วถ้าคนที่อยู่อีกซีกหนึ่งของโลกคนที่อยู่ในซานฟรานซิสโกอะไรแบบเนี้ยเขาคงจะไม่ได้มาตื่นเต้นหรอกมั้งที่คนกัมพูชาจะเลิกใช้สินค้าไทยแล้วเพราะฉะนั้นในมุมมองของโลกโซเชียลคุณน่าจะเข้าใจผิดว่าคนทั้งโลกกำลังเห็นว่าคนกัมพูชากำลังจะเลิกใช้สินค้าไทยแต่ในความเป็นจริงมันไม่ใช่อย่างนั้นเขาอาจจะไม่รับรู้เลยซะด้วยซ้ำอย่างไรก็ตามนะครับในมุมมองของคนก่อนหน้านะก็เข้ามาบอกว่าแต่ผมยืนยันนะว่าเสียงบนโลกออนไลน์เนี่ยแหละมันคือการปักธงบนโลกดิจิตอลมันคือการประกาศให้โลกรู้นะใครจะมาเห็นนะผมก็ระบุไม่ได้หรอกว่าใครมาเห็นบ้าง ก็อาจจะมีใครสักคนในอเมริกาในญี่ปุ่นหรือที่ไหนสักที่ที่อาจจะผ่านมาเห็นแล้วก็รับรู้ว่าคนกัมพูชาพยายามทำสิ่งนี้อยู่นะ คือคุณพูดถูกแหละคนสิงคโปร์ไม่ใช่ทุกคนที่จะรู้หรือว่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่แน่นอนว่าต้องมีคนสิงคโปร์สักคนแน่นอนที่สนใจข้อมูลข่าวสารทางด้านนี้ มันเป็นการแสดงให้เห็นประกาศให้โลกรู้ว่าเราอยู่ตรงนี้เรามีจุดยืนแบบนี้นะเราไม่ยอมทุกๆโพสต์ทุกๆแฮชแท็กมันคือการทำให้เกิดหลักฐานขึ้นบนโลกออนไลน์ในยุคใหม่ ที่ยังคงอยู่ให้ลูกหลานเราเห็นได้ซะด้วยซ้ำ โดยเรื่องนี้ก็ดันมีคนมาเห็นด้วยซะอย่างนั้นนะโอ้โหก็เห็นด้วยกันไปแล้วกันโดยอีกความเห็นนั้นก็บอกว่ามันใช่เลยลูกหลานของเราจะได้เห็นว่าบรรพบุรุษของเราไม่ได้นิ่งเฉยในวันที่เราจะต้องแก้ไขปรับปรุงสิ่งเหล่านี้ให้ประเทศเราดียิ่งขึ้นเพื่อให้เศรษฐกิจในยุคถัดไปเป็นแบบที่มันควรจะเป็นโอ้โหนี่ให้ลูกหลานมาตามดูในโซเชียลเหรอว่าโอ้คนรุ่นพ่อเนี่ยโพสต์ไว้ตั้งแต่ห้าสิบปีที่แล้วนะอะไรแบบนี้ ความเห็นต่อมานะครับก็บอกว่า คือบางคนไปมองปรากฏการณ์นี้เป็นแค่อารมณ์ชั่ววูบ คนกัมพูชาทำไม่ได้จริงจากที่ผ่านมา แต่พวกเขากำลังมองข้ามกระบวนการที่สำคัญที่สุดก็คือการปลุกจิตสำนึก จะเห็นได้ว่า เมื่อมันมีเหตุการณ์ประมาณนี้ก็คือพยายามที่จะไม่เอาอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับไทยเกิดขึ้นทุกครั้งมันจะเพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจากตอนแรกที่อาจจะไม่ได้เยอะอะไรมากมายอาจจะจำกัดอยู่แค่ในเมือง ตอนนี้ก็เห็นเห็นอยู่ว่าในพื้นที่ชนบทก็มีคนเข้ามาร่วมในส่วนนี้มากยิ่งขึ้นแม้ว่าพวกเขาจะทำไม่ได้จริงนะตอนนี้อย่างที่คุณพูดคุณก็พูดถูกอะไรว่าคนยังทำไม่ได้จริงคนในกัมพูชาทำไม่ได้ แต่มีคนในชนบทจำนวนไม่น้อยนะเขาก็เริ่มเห็นสิ่งนี้มากยิ่งขึ้นร้านค้าใกล้บ้านมีสินค้าไทยก็พร้อมที่จะเลือกอย่างอื่นมันมีอย่างน้อยๆก็มีคนพยายามทำอยู่ แต่จากแต่ก่อนนะมันไม่มีเลยนะจากแต่ก่อนไม่ได้มีอะไรเลย ขณะที่ความเห็นถัดมาอีกนะครับก็บอกว่า กระแสสังคมออนไลน์ดังกระหึ่มแบบนี้นะมันส่งสัญญาณแน่นอนอยู่แล้ว อย่างน้อยๆนะส่งสัญญาณไปถึงในระดับภาครัฐเลยแหละว่าคือประชาชนกำลังจับตาดูอยู่ แล้วก็พยายามจะเปลี่ยนแปลงตรงนี้อยู่รอแค่พวกคุณสนับสนุน แล้วก็ทำให้มันได้จริงมากกว่านั้นภาครัฐเองก็จะออกไปสนับสนุนแบรนด์ท้องถิ่นหรือว่าแบรนด์ทางเลือกประเทศอื่นๆเข้ามามากยิ่งขึ้น ส่วนนี้แหละจะทำให้มันส่งเสริมกันและก็ทำได้ในที่สุด ในยุคที่ภาพลักษณ์สำคัญกว่าสิ่งอื่นใดกระแสการพูดถึงว่าไม่เอาเลยในโลกออนไลน์เนี่ยไม่เอาไทยเลยเลยในโลกออนไลน์แม้มันจะทำไม่ได้สำเร็จในชีวิตจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันคือการสร้างทำให้อีกฝั่งนะเกิดความกังวลได้อยู่ไม่น้อยเลยนะมันไม่ต่างอะไรจากเป็นความเสี่ยงทางธุรกิจเลยคุณคิดดูแล้วกันว่าถ้าคุณเป็นพ่อแม่พ่อค้าแม่ค้าทางฝั่งไทยเป็นนักธุรกิจใหญ่โตจากทางฝั่งไทย มีกระแสแบบนี้เกิดขึ้นทุกครั้งทุกวี่ทุกวันวนไปแบบนี้ในช่วงเวลาที่มันเป็นสถานการณ์แบบนี้มันทำให้เห็นว่าคนฝั่งนั้นเขาก็ต้องเกิดความกังวลอยู่ไม่มากก็น้อยเลยทีเดียว ขณะเดียวกันในมุมของคนที่ไม่เห็นด้วยนะครับก็เข้ามาโต้กลับก็บอกว่า คือเหมือนกับบางคนพูดมาทั้งหมดทั้งมวลนะผมสรุปให้เลยคุณกำลังพูดถึงการสร้างอำนาจต่อรองอยู่นั่นเองก็คืออย่างน้อยก็เอาไปต่อรองประเทศไทยได้แล้วว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะฉันต้องการแบบนั้นแบบนี้ แต่เรื่องนี้เองนะมันเป็นดาบสองคมนะ เหมือนเรากำลังพยายามจะสร้างแบรนด์ประเทศกัมพูชาขึ้นมาแต่ทีนี้นะในสายตาของนักลงทุนคนอื่นๆล่ะหรือว่า คนที่มาจากต่างชาติประเทศอื่นๆล่ะคือถ้าเขาเห็นว่ากัมพูชาทำแบบนี้ได้นะถ้าเขามาลงทุนเขาก็พบว่าของเขาก็น่าจะโดนได้เหมือนกัน คือมันจะเป็นภาพลักษณ์ที่ดีไหมล่ะลองคิดต่อสิมันเป็นภาพลักษณ์ที่ดีหรือเปล่าแล้วเขาจะอยากมาลงทุนไหมคือถ้ารู้ว่าถ้าลงทุนไปแบบไทยนี่ลงทุนเยอะมหาศาลเลยลงทุนไปแล้วก็ต้องมาเจอกับดักตรงนี้หรือว่าปัญหาตรงนี้ที่อาจจะเกิดขึ้น คือนักลงทุนเขาฉลาดนะเขามองหาเรื่องของการคาดการณ์ในอนาคตไปด้วยไม่ใช่ว่าจะเอาตังค์มาลงอย่างเดียวเขาคาดการณ์ไปถึงอนาคตไปด้วยว่า อันดับแรกเนี่ยมันจะมีกรณีเกิดขึ้นกับเขาบ้างหรือเปล่า คือถ้าเป็นแบบนี้นะแม้กระทั่งเพื่อนบ้านที่ใหญ่ที่สุดคู่ค้าที่สำคัญที่สุดอย่างไทยก็ยังเจอแบบนี้แล้วประเทศอื่นๆเขาจะกล้าหรือเปล่าที่จะมาลงทุนกับกัมพูชาของเราโอ้โหคนนี้เปิดประเด็นไว้เป็นอย่างดีเลยนะฮะ โดยความเห็นอื่นๆนะเข้ามาตอบกลับนะครับ อย่างในอีกความเห็นนะก็บอกว่า คือแทนที่จะทำให้คนในประเทศของเราหันกลับมามองแล้วก็ใช้สินค้าตัวเองเราน่าจะตั้งคำถามแบบวิถีที่มันเป็นปกติที่เขาทำกันนะไม่ใช่แบบไปเปิดกระแส แบนหรือว่าไม่เอาสินค้าไทยอะไรแบบนั้น เราต้องตั้งคำถามเลยว่าทำยังไงให้สินค้าของเราสู้เขาได้ระหว่างที่มันกำลังเป็นอย่างนี้เราควรจะคิดเรื่องนี้กันมากกว่า ทำไมเราต้องพึ่งพาเขาขนาดนี้เราต้องไปต่อด้วยนวัตกรรมของตนเองได้แล้ว คือในโลกออนไลน์นะคนที่พยายามพูดถึงเรื่องนี้อยู่เป็นประจำผมเข้าใจความปรารถนาดีนะว่าคุณต้องการเปลี่ยนแปลงให้บ้านเราลดการพึ่งพาไทยน้อยลงให้เรามีอำนาจต่อรองมากขึ้นในช่วงเวลานี้ แต่เครื่องมือที่ท่านเลือกใช้เนี่ยบางทีมันก็เป็นในมุมที่ก็เหมือนกับว่าเราก็ทำตัวเองอยู่เหมือนกันนะ ความคิดเห็นต่อมานะครับก็เข้ามาบอกนะครับว่าความรักประเทศอย่างแท้จริงมันไม่ใช่การเสียเวลามานั่งแบนโน่นนี่นั่นของเพื่อนบ้านเพราะมันทำให้เสียภาพลักษณ์ประเทศไปด้วยผมเห็นด้วยเลย คือนักลงทุนเนี่ยเขาไม่ได้มาสนใจหรอกว่าใครถูกผิดนะในสถานการณ์ระหว่างประเทศเนี่ยระหว่างสองเพื่อนบ้าน เขาไม่สนใจด้วยซ้ำว่าใครเป็นเจ้าของที่แท้จริงอะไรแบบนั้นสิ่งเดียวที่เขาจะคิดก็คือประเทศนั้นนะพอที่จะคาดการณ์ได้ไหมที่จะมาลงทุน อย่างการที่เราพร้อมจะลุกฮือเป็นไฟเวลามีปัญหากับไทยเวลาทะเลาะกับคู่ค้าอันดับหนึ่งเนี่ย มันไม่ว่าจะด้วยเหตุผลไหนก็ตามนะนักวิเคราะห์นักลงทุนจากที่สิงคโปร์หรือโตเกียวเขาแทบจะติดธงแดงให้กับเราเลย คือธงแดงแทบจะใหญ่สั่นสะเทือนไปทั้งตาราง พวกเขาจะตั้งคำถามทันทีว่ามันเป็นความเสี่ยงนะเนี่ยคือถ้าเขาไปลงทุนตั้งโรงงานอยู่ที่จังหวัดไหนที่กัมพูชาซึ่งต้องนำเข้าชิ้นส่วนวัตถุดิบเครื่องจักรผ่านไทยอยู่ดี วันดีคืนดีประเทศนี้สองประเทศนี้ มีปัญหาปิดด่านกัน โห คนกลางที่มาลงทุนเนี่ยจะทำยังไงต่อเขาคิดต่อแล้ว นี่แหละคือสิ่งที่มันตามมา และเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับก็เหมือนกับว่ามีมุมมองที่ถกเถียงกันไปมาแล้วให้ข้อคิดในอีกมุมอยู่เหมือนกันนะครับว่าเหมือนว่ากัมพูชาเนี่ยก็ ทำไปแล้วก็เหมือนทำตัวเองไปด้วยอยู่เหมือนกันนะฮะในเรื่องของการค้าการขายเนี่ย จะเห็นได้ว่าพอเขาไม่เอาสินค้าไทยนะโอ้โหนักลงทุนคนอื่นๆเนี่ยเขาก็กังวลกันใหญ่เลยทีเดียว เรื่องราวในวันนี้นะครับก็หวังว่าจะให้ข้อคิดมุมมองบ้างนะครับทั้งหมดคือการเล่าแปลเรียบเรียงในสไตล์ผมนะฮะถ้าชอบการเรียบเรียงสไตล์นี้เล่าสู่กันฟังแบบนี้มาติดตามกันต่อในหัวข้อถัดไปด้วยนะครับและวันนี้ขอบคุณสำหรับชมครับท่านผู้ชมมีความเห็นอย่างไรอย่าลืมฝากความเห็นไว้ด้วยนะฮะแล้วก็ฝากเสื้อยืดแบรนด์ไทยสัญชาติไทยที่มุมซ้ายล่างของหน้าจอด้วยเช่นเคยนะครับถ้ามองหาเสื้อยืดอยู่เอาเป็นแบรนด์ไทยผู้เชี่ยวชาญทางด้านเสื้อยืดในไทยโดยเฉพาะที่มุมซ้ายล่างนะครับวันนี้สวัสดี